วันนี้แดดร้อนมาก เราจะมาขี่จักรยานค่ะ ดูกันค่ะจักรยาน นี่ค่ะ เราก็แลกบัตรมาแล้ว แล้วก็เราจะไปเอาจักรยานกันค่ะ อ่ะโอเค Tamam sen นี่ค่ะ
ได้บัตรมาแล้วเราก็มากดรหัสเอา แดดร้อนมากเลย จักรยานเพียบเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยออกกัน <laughs> เลือกตามใจชอบนี่ค่ะตู้แลกบัตรก็เป็นแบบนี้ค่ะ ตู้เติมเงิน ว้าวได้มาแล้วของค่ะ Tamam เราก็จะไปทางนี้ โอเค let's go
โอเค วันนี้ก็มาสวนตุรกีนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างในสวนว่ามีผลไม้อะไรบ้าง แต่ว่าเมื่อกี้ได้มา นี่ลูกหนึ่งน่ากินมากๆเลย โอเค มาค่ะ นี่มันคือ ก็ค่ะแดดก็ร้อนมาก มันนี่ออกผลดูนี่
Erik.
Erik
Erik.
Erik
Erik evet.
วิดีโอนี่ค่ะ เราก็มาเก็บ erik กับพี่เขานี่ค่ะ
Artık son erikler. Hepsinden 5-10 tane düşüyor.
Bitiyor.
นี่ค่ะ erik อีเป็น erik สีแดงค่ะ โอ้ยเหนื่อย โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะนี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องมาเก็บ erik ด้วยกัน เย้
Tabii.
นี่ค่ะ
Aynen.
นี่ค่ะเรามาเก็บ erik
Organik.
แบดวิดีโอ YouTube
<laughs>
<laughs> นี่ค่ะเยอะมากเลยอ่ะ แล้ว ก็สามารถกินได้แต่ว่าเราต้องไปล้างก่อน <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง เยอะมากเลยเนาะไม่มีที่ใส่เนาะ เราไม่ได้เอา ถุงมา นี่ค่ะพี่น้อง อยากจะใส่หมวกเลยอะได้ไหมอะ พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เยอะมากๆเลยอะ จริงๆเราจะปีนต้นมันก็ได้นะ เยอะ ใหม่
Ha.
<laughs> Nasılsın?
İyi.
İyi. Çok güzel.
Gel bak.
นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นอันลูกใหญ่เนาะ อันนี้เป็นลูกเล็กๆ แต่อันลูกเล็กจะอร่อย ให้ดิ แม่กับป้าไปถึงไหนแล้วเนี่ย ไปหาก่อน <laughs> นี่ค่ะ <laughs> วันนี้เรามาปีนต้น erik ค่ะ เยอะมากเลย แบบเยอะจริงๆ ได้เยอะมาก โอเค วันนี้ก็เรามาสวนเนาะ เหนื่อยแล้วค่ะ ไปเก็บ erik มาเหนื่อยแล้ว <laughs> ชื่นใจมาก วันนี้เป็นวันแรกที่ ตุรกีเขาเปิดล็อกเนาะ เปิดล็อกที่ไม่ เคอร์ฟิว วันเสาร์อาทิตย์เราก็เลยออกมาข้างนอกกัน บรรยากาศ ธรรมชาติมาก อยากกินอ่ะ ขอล้างแล้วก็กินได้ไหม นี่ค่ะ เราก็ล้างแล้ว กินให้ดู
Ekşi. Ben hayır.
<laughs>
Ben kahve içiyorum.
Evet. Hepsin. อันนี้มันยังไม่สุกมันก็เลยยาเปรี้ยวมากเลย <laughs> Hadi bye bye. Bye bye อย่าลืม subscribe
Ne? Subscribe?
Evet.
Beğen.
Ben
Abone ol.
abone ol.
<laughs>
<laughs> Abone ol.
Abone ol. Evet.
Abone ol.
Beğen.
Ben
Bildirimleri aç. Ne? Tekrar.
<laughs>
Bildirimleri aç.
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ก็บาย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  Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>